พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
เรามาดูการเขียนโปรแกรมตรวจสอบเลขคู่และเลขคี่กันนะครับ โปรแกรม Scratch สามารถตรวจสอบเลขคู่และเลขคี่ได้ หากพิจารณาเงื่อนไขข้อแตกต่างของเลขคู่และเลขคี่แล้ว จะพบว่าเลขคู่เมื่อนำมาหารด้วย 2 แล้วจะหารได้ลงตัว โดยเราสามารถเขียนอัลกอริทึมเกี่ยวกับคำสั่งของ Scratch ได้ ตามภาพดังนี้นะครับ เริ่มต้น รับค่า x ให้ m เท่ากับเศษจากการหาร x ด้วย 2 พิจารณาว่า m เท่ากับ 0 จริงหรือไม่ ถ้าจริงเป็นเลขคู่ ถ้าไม่จริงเป็นเลขคี่ จบ วิธีปฏิบัติ 1. เปิดโปรแกรม Scratch พร้อมประกาศตัวแปรขึ้นมา 2 ตัว โดยตัวแปร x ใช้เก็บตัวเลขที่รับเข้าไป ตัวแปร m เก็บเศษที่ได้จากการหารด้วย 2 2. เขียนโปรแกรมรับค่ามาเก็บในตัวแปร x โดยลากบล็อกคำสั่งมาวาง ดังภาพครับ 3. กำหนดให้ m เก็บเศษที่ได้จากการหาร x ด้วย 2 โดยการหาเศษที่ได้จากการหารและจะใช้บล็อกคำสั่งหารเอาเศษ ซึ่งอยู่ในกลุ่มคำสั่งตัวดำเนินการ ดังภาพครับ 4. นำตัวแปร x มาวาง แล้วเติม 2 ลงไป ดังภาพ 5. นำคำสั่งเงื่อนไขมาวาง โดยเลือกคำสั่ง ถ้า แล้ว มิฉะนั้น 6. นำตัวดำเนินการเท่ากับมาวาง แล้วนำตัวแปร m กับเลข 0 มาใส่เพื่อตรวจสอบว่าเศษจากการหารเป็น 0 หรือไม่ ดังภาพนะครับ 7. ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ตอบว่าเป็นเลขคู่ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ ให้ตอบว่าเป็นเลขคี่ โดยนำบล็อกคำสั่งพูด สวัสดี มาวาง แล้วเปลี่ยนข้อความเป็นเลขคู่ และเลขคี่ดังภาพ 8. ทดลองรันโปรแกรม แล้วป้อนค่าตัวเลขที่ต้องการตรวจสอบเข้าไป โปรแกรมจะแสดงผลข้อมูลออกมา ดังภาพนะครับ